อย่างอ่าเมพวกเมลาโทนินหรือพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะคุณหมอคือนุ้ยอ่ะเคยไปแบบพอเวลาเราไปต่างประเทศเนาะก็จะมีเมลาโทนินแบบขายอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ซื้อมาทานแต่พอเราทานไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกเอ๊ะทำไมตื่นมาแล้วเราแบบเหมือนเบอร์เบอร์ไม่สดชื่นอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเป็นเพราะว่าเราแบบ
ค่ะ อา ค่ะ อืมค่ะ
ทานเมลาโทนินคืออ่าต้องเพิ่มปริมาณหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
อืม คือจริงๆแล้วเมลาโทนินนะคะมันจะเป็นการรักษาระยะสั้นเราไม่ควรทานต่อเนื่องนะคะอย่างเช่นผู้ที่มีอาการ
ค่ะ
jet lag ข้ามโซนเวลาอะไรเงี้ยที่ยังปรับเวลาไม่ได้นะคะเพราะว่าเมลาโทนินอ่ะมันเป็นฮอร์โมนที่หลั่งตอนกลางคืนนะคะเขาเรียกว่าแดคูล่าฮอร์โมน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แดคูล่าฮอร์โมน
เออเป็นฮอร์โมนที่หลั่งตอนกลางคืนนะคะเวลามีแสงสว่างเนี่ยคือเมลาโทนินมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยหลั่งก็จะทำให้เกิดการนอนหลับยากนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ส่วนมากแล้วจะนิยมใช้ในคนที่แบบว่าอ่ะอยากทำงานเป็นกะ อ่าหรือว่าอ่าบินข้ามโซนเวลาที่ยังปรับเวลาไม่ได้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งคือใช้สำหรับคนตาบอดอันนั้นคือเขาจะมีผลในเรื่องของการหลั่งเมลาโทนิน
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อด้วยเหรอคะคุณหมอเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะมันจะมีกรณีที่ใช้เมลาโทนินนะคะแต่ไม่เหมาะกับการใช้เป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเวลาใช้เป็นระยะเวลานานเนี่ยมันจะมีผลระบบการหลั่งเมลาโทนินในธรรมชาติน่ะมันจะรวน
ค่ะ อ๋อค่ะ เพราะว่าเราใช้ตัวกระตุ้นตัวช่วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้เมลาโทนินในกรณีที่นอนไม่หลับนะคะเพราะว่านอนไม่หลับเราต้องค้นหาสาเหตุก่อนว่าเราเกิดจากอะไรนะคะก่อนที่จะไปใช้ยาหรือว่าใช้ตัวตัวเมลาโทนิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเราต้องมาเช็คสภาพแวดล้อมก่อนจริงๆแล้วคือ การที่ทำให้เมลาโทนินหลั่งอ่ะมันมันมีหลายอย่างอย่างเช่นทำสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการที่ให้ฮอร์โมนเราหลั่งดีนะคะปิดแสงไฟนะคะหรือการกระตุ้นนะคะอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแสงสีฟ้าเนี่ยไม่ควรใช้ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องปิดให้หมด
ค่ะอันนี้ดูดูปุ๊บปิดแล้วก็นอนเลยค่ะ
นะคะ อ่าต้องต้องประมาณ
ดูแบบดูดูหนังตื่นเต้นด้วยนะ
ต้องงดต้องงดนะคะงดแสงสีฟ้าก่อนสักหนึ่งชั่วโมงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่มันจะกระตุ้นให้เราตื่นตัวนะคะแล้วก็พยายามทำห้องนอนให้แบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสงสว่างน้อยที่สุดเพื่อจะกระตุ้นให้เมลาโทนินเราหลั่งให้ได้ตามธรรมชาติ
ค่ะ อืม ค่ะหมอ
นะคะจริงๆแล้วคือเราปรับสภาพแวดล้อมเราได้นะคะโดยที่ไม่ได้ต้องพึ่งยาเพราะว่าพึ่งยาเนี่ยต่อเนื่องนานๆมันก็จะมีผลเกี่ยวกับร่างกายมีผลเกี่ยวกับระบบประสาท
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้ว